อุ้ย นี่ไงบอกแล้วโดนจนได้ ดังปั๊บเลยตัวนี้ โอ้โหเบนเลยบินเลย มันกัดแล้วมันวิ่งครับผม ต้องงัดเลยอ่ะอ้าวเต็มปากเลย ครับผม ก็สวัสดี ยามเย็นนะครับผม ก็ขี่ไปขี่มาก็มาเจอนาเนี่ยนะ ไปสำรวจมาอยู่ประมาณ5 นาแล้วมั้ง <laughs> ยังไม่เจอสักตัวเลยแต่ว่าขี่มาเรื่อยๆครับมาเจอนาเนี้ย งามๆเลยนะ น้ำมันตื้น มันมีลูกคอกหนึ่งคอกหนึ่งด้วยครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ป่ะนะไม่ลองตี โอเคครับผมเดี๋ยวลองตีดู เพราะว่าเห็น มันมีลูกคอกมันน่าจะมีตัว ไป ลุยเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ใช้แรปเตอร์สีม่วงครับผม ตัวเล็กๆนี่แหละ ตีดดี เป็นใบเคาะครับผม ลองตีดูก่อนเลย ไปลุยเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไป โอ้ ปลาอะไรหลบเต็มเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย นะน้ำหวันเลย โอ้ติด นั่นกัดแล้ว โอ้ยพลาดเอง มันกัดแล้วมันพาวิ่งนะครับผมถ้าผมกดส่งทันเมื่อกี้นี้ผมได้ตัวไปแล้ว แต่ผมไม่กดนะครับผมจะวัด <laughs> อดเลย ปลาช่อนที่มันหลบอยู่เนี่ยครับที่มันวิ่งอยู่เนี่ย นั่นน่ะเต็มเลย กดส่งสายเท่าก็ดีแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่น่าเลย คิดว่าจะวัดครับ วัดไม่ทันแล้วนู่น หาลูกปลานู่น ดันน้ำมาดันน้ำมา ดันน้ำมาครับผม นั่นไง ขาย ตัวเล็กอ่ะ เฮ้ยมีหลายตัวเลยเนี่ยตรงเนี้ย หมายเด็ดเปล่า ต้องได้ตัวก่อนนะถึงจะรู้ว่าเด็ดไม่เด็ด ตรงนู้นมีมันกัดลูกปลาเมื่อกี้นี้ครับ ตีเป็นไม้แรกกัดเลยเจมส์ วัดไม่ทัน ตัวมันไม่ใหญ่ด้วย นะมันวูบวูบเป็นรูปปลาอะไรครับ ปะปนไปหมดอะทั้งช่อนทั้ง นั่นไง ขาย อุ้ยขายแล้ว กบป่ะอย่างนั้นอะ ขายอีกแล้ว เฮ้ยกัดตั้งหลายทีเนี่ย กัดตั้งหลายที กัดขายครับผม กัดซะแรงเลยนะตัวละสักขีดอย่างเงี้ยดูนะ สารีบวัดแล้วนะเนี่ย ส่งนิดเดียวนะครับ มันกัดมันก็ขายอ่ะ นี่ไงบอกแล้วโดนจนได้ นี่ไงบอกแล้วโดนจนได้ ดังตับเลยตัวนี้ เฮ้ยสายก็ใช้ได้ครับผม บอกแล้วหลังคันไม่มีแห้ว <laughs> คุยเล่นกับน้องเจมส์นะผม หลังคันไม่มีแห้ว <laughs> เนี่ยไซส์น่าจะประมาณนี้ครับผมสักเกือบ2 ขีดอยู่นะ กัดนะครับผมแรปเตอร์นะครับผม <laughs> หลายตัวตรงนี้มีหลายตัวเลยเดี๋ยวผมจะลองตีอีกครับผมโอเคเดี๋ยวลุยต่อเลยครับผมแต้มแรกกัดอีก โอ้โห อุ้ย อุ้ย ใหญ่นะ 3-4 ขีดนะครับผมมันโดดไปน่ะ เฮ้ย <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย ขี่รถล่อนไม่ได้แล้วนะหมดเวลา จะกัดก็รีบกัด จะกัดก็รีบกัด เร็วเข้าจะมืดแล้ว อืม อืม ไล่กัดจนต้องสองทีสามที งัดเสยเลยครับผม กระเด็นขึ้นมาบนถนนนี่ <laughs> สายเก็บได้เลยแล้วเนี่ย นี่มาแล้ว <laughs> แต้มที่สอง แบบงงๆโอ้คันเบ็ดล้ม อ๋อหล่นอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม นี่สาย ก็โอเคนะสัก ขีดครึ่ง2 ขีดเกือบ2 ขีดนะครับผม กัดแรปเตอร์ครับผม ดีนะวัดมันมาหลุดขึ้นข้างบน ตามกัดแล้วกัดอีกอยู่นั่นนะครับผมนี่ ไปลุยต่อเกือบมืดแล้วเนี่ย ทีแรกมันกัดแล้วเหมือนมันจะไม่กัดอีกนะ
มันกัดไปโดนสามรวมๆแล้ว3 ทีแล้วก็สะบัดหางทีนี้มันก็ม้วนเหี้ยมัน มีการม้วนอีกอะ
เลยถ้าดีแล้วหลุดข้างบนอะ <laughs> ลุยต่อครับ ตัวอีกสักตัวสองตัวก่อนมืด เล็กใหญ่เก็บหมดครับตอนนี้ มันเริ่มจะบางตัวแล้วเพราะว่าน้ำมันลงแรง กัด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  ตามมานี่แล้ว นี่ ตัวน่าจะเล็กไอ้ตัวเนี้ย ฮะ ตามมาอย่างไกลเลย ครึ่งโลสักตัวดิไซส์ครึ่งโล ลองตีแล้วอย่างพี่อีกทีเนี่ย เหมือนจะมีอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเบนเลยบินเลย มันกัดแล้วมันวิ่งครับผม โอ้ยเบนเลยบินเลย มันกัดแล้วมันวิ่งครับผม ต้องงัดเลยอ่ะอ้าวเต็มปากเลย
นี่มันตีที่โมเนี่ยนะ
อ้วนตับเลย
ไม่แต่ไม่ได้แล้ว
เนี่ยขึ้นน้ำเนี่ย นี่ครับผมสายสวยอันนี้สายสวยเลย อ้วนตักเลยนะไซส์สัก2.5 ขีด <laughs> เนี่ยครับผมกัดแรปเตอร์นะครับผม ไอตัวนี้ไม่ได้ส่งนะครับพอมันกัดพวกผมลดกันใส่เลยเพราะว่ามันกระชากครับผม อ่ะลุยต่อครับผมยังมีเวลาก่อนที่จะมืดกลางตี 3แล้ว ครับผม สำหรับช่วงเย็นวันนี้นะครับผมก็มืดแล้ว <laughs> ออกมาช่วงเย็นๆประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับผมแป๊บเดียวเองนะมืดตึ๊บเลย ยังตีไม่ไปไหนเลยครับผมได้กี่นาเองนะเพิ่งเลาะได้กี่นาเองมืดแล้ว ช่วงนี้มันจะมืดเร็วนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วดวงอาทิตย์ลงเร็ว โอเควันนี้ก็ได้มา3 แต้มครับผม ก็หลุดไปประมาณ1ตัว แล้วก็มีกัดโดดกัดคายบ้างครับผมเจอปลาก็หลายตัวอยู่นะแต่ว่ามันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมกัดและคายอะไรเงี้ย ก็ผลงานที่ได้จากเหยื่อวันนี้นะครับผมนี่ แรปเตอร์นะครับผมวันนี้ใช้แรปเตอร์อย่างเดียวเลย โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปครับผมเราเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม